สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะพามาตามนะคะ สูตรหวยรายวันฝากแฟนช่องเฮาในงวดวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 นี้นะคะท่านผู้ชมก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่ด้วยค่ะเด้อเมื่อคืนนี้นะคะท่านผู้ชมสดๆร้อนๆเลยนะคะ หวยละลาวพัฒนาหวยฮานอยนะคะ ของเซียนสมุทรสาครแตกจังๆมาจังๆเลยนะคะคุณผู้ชม แตกรัวๆเข้ารัวๆนะคะคุณผู้ชมปังอีหลีนะคะ ผู้ใดได้เอาตัวเลขกับเซียนเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงมันเมื่อคืนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม ใส่เงินบ่ทันเบิดนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ เซียนสมุทรกะปล่อยต่อเลยนะคะ ปล่อยของสูตรหวยฮานอยรายวันมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมมื้อวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 นี้นะคะ หลังจากมี FC เรียกร้องเขามาหลายนะคะท่านผู้ชม ว่าอยากได้หวยรายวันทุกมื้อนะคะ แอดมินกะ บ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังนะคะท่านผู้ชม จัดให้ตามคำเรียกร้องเลยนะคะ คุณขอมาก็จัดให้นะคะท่านผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางในสูตรหวยรายวันมื้อนี้นะคะเซียนสมุทรจัดให้ฟันให้หน่อยๆเน้นๆครับผู้ชม เพิ่นฟันให้เลข3ตัว6ชุด6หางเนาะคุณผู้ชมนี่นะคะ นี่คือสูตรหวยรายวันของเซียนสมุทรมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชม เซียนจัดออกมาให้ชุดเต็มเลยนะคะฮานอยล้วนๆเลยนะคะคุณผู้ชม สูตรมัดรวมนะคะทุกน้อยเล่นได้ทุกน้อยนะคะคุณผู้ชม เพิ่นจัดเฉพาะเลข3ตัวคัดออกมาให้6ชุด6หางเน้นๆนะคะ เพิ่นว่าเลข2ตัวให้ตัดเล่นเองนะคะคุณผู้ชม ถ้าผู้ใดมักนะคะ แต่ว่าแอดมินก็ได้ตัดออกมาให้เลขท้ายได้6ชุด6หางนะคะคุณผู้ชม เลข3ตัวที่เซียนจัดออกมาให้นะคะ มี037 556 509 260 091 782นะคะ แล้วก็ติดตัดออกมาให้เลขท้าย2ตัวมี37 56 09 60 91แล้วก็82นะคะคุณผู้ชม นี่คือสูตรหวยรายวันของเซียนสมุทรงวดวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 นี้นะคะ และในคลิปนี้นะคะก็ยังมีสูตรของเซียนวาปีปทุมนะคะนำนะคะท่านผู้ชมเซียนวาปีปทุม จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดให้ซีเฟนช่องพิจารณาเอาเลยนะคะ ว่ามักว่าชอบของเซียนท่านใดนะคะ ถ้ามักอีหลีกระจัดนะคะท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกับผ่านนะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีไหมล่ะ
มื้อนี้หนูมาตามเลขฮานอยฝากแฟนช่องเฮาไหมพ่อของวันอังคารนี่แม่เฮ็ดไว้ไป
เฮ็ดไว้เลยแม่ลูก
โอเคค่ะพ่อมื้อนี้ฮานอยของงวดวันอังคารที่19เนาะค่ะพ่อมีตัวใดแน่เนาะค่ะ
เอางวดนี้วิ่งรูดกัน 2นะลูก
มี2ค่ะ
เอา2ตัวเดียวโลด
ค่ะฟันตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ ป้า
ฟันตัวเดียว 2เลยล่ะ
ค่ะ โอเคค่ะพ่อเซียนว่าปีฟันธงให้ตัวเดียวเนาะค่ะแล้วก็ตัวใดอีกเนาะค่ะพ่อจับคู่ค่ะ
บัดจับคู่บัดนี้20
จับคู่มี20ค่ะพ่อ
21
21ค่ะ
23
23ค่ะพ่อ
24
24ค่ะ
25
25ค่ะ
26
26ค่ะ
27
27ค่ะพ่อ
28 29
28อ๋อ29ค่ะพ่อ
22
แล้วก็เลขเบิ้ลชุดหนึ่งคือ22เนาะพ่อเนาะ
เออ
ป้าดพอเฮามั่นใจ2อีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม บัดนี้เน้นตัวใดเนาะค่ะพ่อ
เน้น24 25
เดี๋ยวนะ เน้นไปที่24 25ค่ะ
27 28
27แล้วก็28ค่ะพ่อ
แล้วก็21
21นะคะ โอเคค่ะพ่อ
นั่นแหละเน้นหาหางอะไรลูก
ค่ะเลขฮานอยพอเฮากับฟันให้หาชุดหางคือเก่านะพ่อเนาะเอางวดนี้เป็นงวดวันอังคารนะคะขอให้เลขของพ่อเฮาแตกปังๆคือเก่าค่ะพ่อเดี๋ยวมื้อแลงนะคะจะลงสูตรหวยลาวพัฒนาฝากแฟนช่องคือเก่าพ่อเดี๋ยวมื้อแลงพอกันค่ะพ่อโอเคขอบคุณค่ะพ่อขอให้ปังๆสวัสดีค่ะ
เออลูก ลูกขอโชคดีมัน
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของเซียนวาปีปทุมสูตรหวยฮานอยในงวดวันอังคารที่19ธันวาคม2566นี้นะคะงวดนี้พอเฮาฟันให้สายวิ่งสายรูดตัวเดียวเน้นๆคือเลข2นะคุณผู้ชมเลขจับคู่เซียนจัดให้ชุดเต็ม10ชุด10หางคือเก่านะคะมี20 21 23 24 25 26 27 28 29แล้วก็22นะคะ เซียนวาปีปทุมฟันให้เน้นให้หาชุดหาหางเน้นๆคือเก่านะคะคุณผู้ชมเพิ่นจะจัดชุดเต็มแบบนี้ทุกรอบนะคะและเพิ่นก็จะฟันให้ 5ชุดมี21 24 25 27แล้วก็28นะคะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรหวยฮานอยสูตรมัดรวมนะคุณผู้ชมเล่นได้ทุกน้อยเลยนะคุณผู้ชมในมื้อนี้นะคะงวดวันอังคารที่19ธันวาคม2566ของเซียน วาปีปทุมงวดนี้นะคะผู้ใดมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศพิจารณาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อนี่คือ สูตรฮานอยมื้อนี้นะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคุณผู้ชมผู้ใดบ่แคปก็จดเอานะคะ แล้วก็ สูตรเซียนวาปีแล้วนะคะแล้วก็มีสูตรของเซียนสมุทรสาครนะคะถ้ามักของเซียนท่านใดก็พิจารณาของเซียนท่านนั้นนะคะคุณผู้ชมมักตัวใดก็จัดเฉพาะตัวนั้นนะคะคุณผู้ชม ทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแนวทางให้พิจารณานะคะถ้ามักถ้าชอบอีหลีก็จัดนะคะคุณผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะสุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะสูตรหวยได้วันงวดวันอังคารที่19ธันวาคม2566มื้อนี้นะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ